สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเดินเที่ยวเมืองนรกกันค่ะทุกคน เมืองนรกพี่น้องมุเจ้าเคยเห็นบอ อันนี้คือพูดได้เลยว่านี่คือเมืองนรกครบเซตมีทุกอย่างให้เลือกดูเลยค่ะ ไปไปหาเบิ่งกันพี่น้องมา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 ไปย่างเลาะ คือหลากหลายมาก มีทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกเหตุการณ์ครบครัน คือแบบว่าย่างเลาะจนวินจนเมื่อยพุนละจ้าวัดนี่ก็คือวัดม่วงนะคะทุกคน วัดม่วงอยู่อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง พระพุทธรูปด้านหลังก็คือพระพุทธรูปที่องค์ใหญ่ที่สุด วัดเพิ่นเฮ็ดดีดีพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อน แยกโซน ไม่ใช่ว่าจะมีแต่โซนนรกนะคะทุกคน โซนสวรรค์ก็มี อันนี้มาย่างแค่โซนนรก มาหาเลาะกันไป หาดูประติมากรรมต่างๆ เพิ่นปั้นให้เบิ่งก็มาเบิ่งเนาะพี่น้องก็บ่ได้มีอยู่ซุหม่องซุบ่อน ไม่ค่อยได้เจอบ่อยๆนะคะ อะไรแบบนี้ ขณะที่เดินก็น่าจะแบบมีความรู้สึกขนลุกนิดนึงเป็นจะหลอนก็ไม่หลอนจะกลัวก็ไม่กลัวนะคะ ทุกคนก็แบบ คือแบบรูปปั้นต่างๆ เยอะแยะมากมาย ดูจนตาลาย เดินก็ไม่ครบ เดินไปก็ไม่หมดทุกซอกทุกมุมจ้ะในนางเซาเมอยนี่มีหอดถาดบ้านบ้านเฮาเอิ้นมาถาดพี่น้อง นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งคือคือเราถ่ายมาไม่หมดจริง ๆ วัดก็มีเนื้อที่เยอะแล้วก็รูปปั้นอะไรก็เยอะแยะ เราก็คือมาดูเฉพาะเป็นบางส่วน อันนี้ก็คือสัจธรรมของชีวิตละพี่น้องนี่สิ่งสุดท้ายนี่ ผู้ใดก็มาอยู่หมองนี้หมดคือมาดูเนี่ยแล้วนึกถึงสัจธรรมได้เลย พอมาดูตรงเนี้ย มองเห็นอะไรหลายๆอย่าง ที่เราไม่เคยเห็นล่ะค่ะทุกคน นี่แหละวัดเพิ่นอยู่จังหวัดอ่างทองใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้จ้า
Wow.